ไปที่ภาคใต้กันบ้างนะคะ หลายพื้นที่ในจังหวัดภูเก็ตหลังฝนตกหนักต่อเนื่องหลายชั่วโมงทำให้น้ำท่วมขังหลายจุดค่ะ บางจุดเจ้าหน้าที่ได้อพยพประชาชนไปยังที่ที่ปลอดภัย ขณะที่ปริมาณฝนในพื้นที่เช้าวันนี้ลดลงแล้วนะคะ แต่ก็ยังคงเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์ค่ะ ฝนที่ตกหนักในจังหวัดภูเก็ตก่อนหน้าตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นส่งผลให้เกิดน้ำท่วมขังในหลายจุด น้ำทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนและถนนหลายสายค่ะ โดยเฉพาะเส้นทางเข้าออกถนนเจ้าฟ้าตะวันตกตำบลฉลองอำเภอเมืองภูเก็ต รถเล็กไม่สามารถสัญจรได้ในตำบลกะรนบริเวณหน้าตลาดพอเพียงและถนนปะตักมีการอพยพประชาชนออกจากพื้นที่เสี่ยงดินโคลนถล่มไปยังวัดกิติสังคาราม ซึ่งเช้าวันนี้นะคะบางพื้นที่น้ำเริ่มลดลงแล้วค่ะ ระดับน้ำในคลองบางใหญ่ยังสูงแต่ก็สามารถระบายได้ เจ้าหน้าที่เร่งช่วยเหลือประชาชนเคลื่อนย้ายสิ่งของและเก็บขยะที่อุดตัน ซึ่งทั้งนี้สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดภูเก็ตได้ทำการติดตั้งเครื่องสูบน้ำในจุดเสี่ยงและเฝ้าระวังสถานการณ์อย่างใกล้ชิดอีกด้วย ส่วนที่จังหวัดตรังเกิดเหตุคลื่นลมแรงซัดเรือโดยสารล่ม เหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายนะคะ ขณะเรือจากปะเหลียนไปเกาะสุกร ถูกลมกระโชกแรงซัดจมลงทะเล เจ้าหน้าที่สามารถช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้สี่คน แต่ละคนก็จะมีบาดแผลแล้วก็มีอาการอ่อนเพลียค่ะ ทางศูนย์การแพทย์ฉุกเฉินได้ประสานโรงพยาบาลหาดสำราญเพื่อรับตัว โดยทั้งนี้ผู้เสียชีวิตชื่อนางหมุนหมาดหลูอายุ เจ็ดสิบสี่ ปีญาตินำร่างไปประกอบพิธีทางศาสนา ซึ่งทั้งนี้นายทรงกรดสว่างวงผู้ว่าราชการจังหวัดตรังท่านสั่งการให้หน่วยงานเร่งช่วยเหลือผู้ประสบภัยและประกาศพื้นที่ดังกล่าวเป็นเขตภัยพิบัติสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแจ้งเตือนชาวเรือให้งดออกจากฝั่งชั่วคราวและเตือนประชาชนในพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมและน้ำป่าไหลหลาก